สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆอีกเที่ยเนาะจ้าเนาะ มาเสนอหน้าอีกแล้วจ้า ถึงเวลาเข้าฮ่มจ้า แดดฮ้อน ยังเว้นเฮ็ดเวียกบ่ได้ เข้าเฮ็ดงานในฮ่มจ้า ทำงานในร่ม ออฟฟิศคนจนจ้า ออฟฟิศคนจน มุงหญ้าคา แอร์ธรรมชาติจ้า มื้อนี้สิมาถ่ายทอดวิทยายุทธอีกแล้วจ้า สิมาพาเพาะผักไฮโดรจ้า เพาะผักไฮโดรโปนิก ต้นกล้าเรดโอ๊ตจ้า ต้นกล้าเรดโอ๊ต เนาะ เว้าถึงขั้นตอนกันเนาะจ้าเนาะ สิเว้าเรื่องขั้นตอนการเพาะให้ฟังก่อนเนาะจ้าเนาะ การเพาะผักไฮโดรโปนิก เฮาก็ต้องมอกก่อนจ้า มอกให้เขาออกรากก่อน มันจั่งสิชัวร์ ถ้าเฮาลง เอาเมล็ดลงเลย เฮาสิมีความเสี่ยง เพราะว่าบางเทื่อก็เมล็ดพันธุ์ก็หมดอายุเนาะจ้าเนาะ บางเทื่อก็บ่งอก เฮาสิเสียเวลาจ้า เฮาก็ต้องมอกให้เขาออกรากก่อนจ้า ให้เขาออกรากจั่งซี้ก่อนจ้า ขั้นตอนการเพาะก็คือ หากล่องจ้า หากล่องมาแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ใส่ แล้วเฮาก็พรมน้ำจ้า พรมน้ำกระดาษทิชชู่ให้เปียกๆ ชุ่มๆ แล้วเฮาก็เอาเมล็ดพันธุ์โรยๆ ลงไปจ้า เมล็ดพันธุ์โรยๆ ลงไป เฮาก็ปิดฝาจ้า ปิดฝาแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้คืนหนึ่งจ้า เอาเข้าตู้เย็นหนึ่งคืน รุ่งเช้ามาเฮาก็เอาออกมา เฮาไว้ข้างนอกอีกหนึ่งคืน ตื่นเช้ามา เฮาค่อยเอามาลงจ้า เอามาลงฟองน้ำให้เขาแตกรากจั่งซี้ก่อนจ้า แตกรากจั่งซี้ก่อน เอาลงฟองน้ำ อุปกรณ์ก็สิมีจ้า นี่จ้า ถาดเพาะสำหรับเพาะ แล้วก็ฟองน้ำ ก่อนเฮาสิลงฟองน้ำ เฮาก็ต้องนวดก่อนเนาะจ้าเนาะ นวดฟองน้ำให้เขาเข้าน้ำก่อนจ้า เอาน้ำใส่แล้วก็นวด นวด นวดให้เขาเข้าน้ำก่อนเด้อจ้าเด้อ ให้เขาชุ่มๆ ก่อน แล้วก็มีนี่จ้า แหนบ ไปใช้ประโยชน์แนวอื่นบ่ได้เด้อจ้า เพราะว่าเขาอ่อน <laughs> แหนบอ่อนจ้า แหนบคีบเมล็ดพันธุ์จ้า โดยเฉพาะจ้า หลายจ้า เคียงมือครบจ้า อาวุธจ้า มาถ่ายทอดวิทยายุทธต้องมีอาวุธจ้า อาวุธ เขาสิมีจั่งซี้ เขาสิเบิ่งง่ายจ้า เฮาสิเฮ็ดง่ายจ้านี่ เพราะว่าเขามีรากให้เฮาเบิ่งแล้ว เฮาก็เอาทางรากลงจ้า เอาทางรากลง เขาสิมีช่องให้อยู่แล้วจ้า แต่ว่าเฮาเบิ่งให้ช่องให้ดีๆ เฮ็ดให้ถูกช่องเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดให้ถูกช่อง ก็สิเอาทางรากลงจ้า ทางรากลงฟองน้ำ เอาแค่รากเขาลงจ้า ที่เมล็ดเขาคือบ่ต้องเอาลงไปจ้า ให้เมล็ดเขาโผล่ขึ้นข้างบนจ้า ให้เมล็ดเขาโผล่ขึ้นมา มื้ออื่นเช้าเขาก็สิเริ่มแตกใบแล้วจ้านี่ มื้ออื่นเช้าเขาก็สิแตกใบให้เราเห็นแล้ว เอาไว้ในนี้ 5 มื้อจ้า ไว้ในนี้ 5 มื้อ แล้วก็เราก็เริ่มเลี้ยงปุ๋ยจ้า พอเขาแตกใบขึ้นมาแล้ว เราก็เริ่มเลี้ยงปุ๋ยจ้า เลี้ยงปุ๋ยไว้อีก 5 มื้อ เอาลงบ่ออนุบาลจ้า 10 วัน จากวันเพาะเป็นต้นกล้าอ่อน 10 มื้อ เราก็สิเอาไปลงบ่ออนุบาลจ้า บ่ออนุบาลนี่แล้วแต่เราสิเจาะรูจ้า 20 30 รู แล้วแต่เราสิเจาะฝา เอาไว้ถี่ๆก่อน แต่ว่าอย่าลืมกรีดฝากล่องเด้อจ้า ให้เขาลงไปในน้ำ เพราะว่ารากเขายังบ่ทันยาวจ้า เพราะว่ารากเขายังบ่ทันยาว ให้เขาลงไปอยู่ในน้ำก่อนจ้า กรีดฝาออก ให้เขาลงไปอยู่ในน้ำก่อนจ้า พอแต่ว่าอยู่ในหั้นอีก 5 มื้อ หรือ 10 มื้อ รอให้รากเขายาวก่อน เราจั่งค่อยเอาไปใส่บ่อจริงก็ได้จ้า เพราะว่าต้องให้เขามีรากยาวๆก่อนเด้อจ้า เพราะว่าบ่อจริงเพิ่นสิปิดฝาอยู่ข้างบนบ่จ้า บ่อจริงหกหลุมจ้า เฮ็ดหกหลุม รากเขาจั่งค่อยสิถึงน้ำจ้า รากเขาจั่งสิถึงน้ำ เอาเป็นว่า 20 มื้อก็ได้จ้า จากวันเพาะเมล็ดถึงวันลงอนุบาล 10 มื้อ เอาไว้ในบ่ออนุบาลอีก 10 มื้อ เอาเข้าไปในบ่อจริงอีก 25 วัน ได้เก็บจ้า ได้เก็บเกี่ยวจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้า เดี๋ยวสิทำคลิปไปเรื่อยๆ เป็นขั้นตอน เป็นขั้นตอนไปก็ได้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิทำคลิปให้เบิ่งเป็นขั้นตอน เป็นขั้นตอนไป เดี๋ยวผู้เพิ่นอยากรู้จักวิธีผสมปุ๋ย เดี๋ยวมื้อแลงถ้าบ่ยากก็สิเฮ็ดให้เนาะจ้าเนาะ สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้า เพราะว่ามื้อแลงสิได้ผสมปุ๋ยใส่ไอ้บ่อจริงอยู่จ้า เพราะว่าบ่อจริงก็สิพอเติมปุ๋ยพอดีจ้า ก็สิพอเติมปุ๋ยในรอบสอง คือเติมรอบนี้ก็คือจบจ้า จบ รอไปอีกประมาณ 10 มื้อ 10 กว่ามื้อก็คือสิได้เก็บแล้วเนาะจ้า สิได้เก็บเกี่ยวแล้ว ก็คือสิพอเข้าใจอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจหยังก็คอมเมนต์มาถามได้เด้อจ้า แชทมาถามได้เด้อจ้า ยินดีจ้า ยินดีแบ่งปันความรู้จ้า เดี๋ยวสิทำคลิปเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปให้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิเอาอันนี้ลงหลุมก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่สิเอาลงฟองน้ำก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิแห้งก่อน สวัสดีค่ะ